นี้เรามาเฉลยกันนะครับสำหรับท่านที่เลือกว่าความมั่งคั่งนั้นจะได้มาจากทางใดหรือแบบรูปแบบใดทั้ง 3 ใบเป็นไพ่พลังบวกแล้วก็พูดถึงเรื่องความมั่งคั่ง ความมั่งมีร่ำรวย มีเงินมีทองกองอยู่ตรงหน้าเลยนะครับแต่ว่าจะได้มาแบบวิธีไหนเรามาเฉลยกันในคลิปนี้นะครับสำหรับท่านที่เลือกใบแรกนะครับใบแรกนี้ก็คือเรื่องของความมั่งคั่งเช่นเดียวกันนะครับแต่จะเป็นการเหมือนการแบ่ง ได้รับส่วนแบ่งและอย่าลืมดูตรงนี้นะครับตรงนี้จะเป็นเงิน US ดอลลาร์ถ้าท่านได้ติดต่อกับทางสายต่างชาติหรืออาจจะมีสายเปย์อย่างเงี้ยนะฮะถ้าเป็นคนต่างชาตินี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใสสดชื่นนะครับก็แสดงว่า ได้รับปันผลได้รับเรื่องราวดีๆแล้วก็ได้สิ่งที่เราไม่คาดคิดมาก่อนรวมทั้งโชคลาภด้วยเช่นกันนะครับแต่เมนหลักสำคัญนะครับคือเรื่องของต่างชาติออนไลน์ หรือมีผู้อุปถัมภ์ค้ำชูแล้วก็ได้รับส่วนแบ่งได้รับเงินทุนอะไรเงี้ยนะครับผมหรือการที่ ท่านได้รอบางสิ่งบางอย่างเพื่อในการปันผลก็จะได้เช่นกันสำหรับใบที่2นะครับท่านที่เลือกนะครับผมนี่คือเรื่องโชคเรื่องลาภเลยครับในบรรดา3ใบนะครับใบนี้จะเกี่ยวกับเรื่องของโชคของลาภฟ้าประทานมานะครับของฟรีของฟุกนะครับหรือแรงจิตอธิษฐานที่ท่านขอไว้นะครับว่าจะให้ได้เงินได้ทองหรือขออะไรก็ได้นั่นคือความสำเร็จที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือฟ้าประทานมานะครับโชคลาภแม้กระทั่งความเสี่ยงอะไรที่ท่านลงทุนไปด้วยความเสี่ยงนะครับผมก็จะได้กลับคืนมาครับ เพราะฉะนั้นอันนี้คือไม่ได้ลดความเสี่ยงแล้วก็แม้กระทั่งความเสี่ยงนั้นหายไปแล้วก็จะได้ผลตอบแทนมาแบบนี้นะครับฟ้าประทานมาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ประทานมาให้แล้วส่วนใบที่3นี้จะตรงกับเหมือนกับ ทางเราก็แล้วกันนะครับที่เราทำมาหากินนะครับแล้วก็พึงระมัดระวังในการใช้จ่ายด้วยนี่คือเราทำไมบอกว่าระมัดระวังเขารู้จักใช้เงินนะครับแล้วก็คนทำต้องได้คนเก่งต้องดีและมีความสุขนั่นคือแลกจากการกระทำงานในสายอาชีพอะไรต่างๆท่านทำแล้วจะได้ผลตอบแทนเช่นเดียวกันนะครับเหมือนเนี่ยเห็นไหมนั่งอยู่ตรงข้างหน้าจอคอมพิวเตอร์คือการทำงานนะครับแล้วทำงานนี้ได้ผลสำฤทธิ์ด้วยเป็นกำไรเยอะแยะมากมายและข้างหลังลึกๆจะเป็นเซฟนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อท่านมั่งมีแล้วนะครับท่านก็รู้จักเก็บด้วยใบนี้นะครับผมครบทุกอย่างเลยนะครับในการประกอบสัมมาอาชีพท่านได้ผลตอบแทนเหน็ดเหนื่อยยังไงก็ตามผลตอบแทนก็ได้ตามปริมาณที่ท่านได้ลงทุนไปท่านที่ได้ลงแรงไปด้วยสติปัญญาและความสามารถได้กลับคืนมาอย่างแน่นอนนะครับผมอันนี้จะตรงกับประมาณว่าชีวิตเราเลยนะครับเพราะชีวิตเราคือต้องทำงานปฏิบัติสัมมาอาชีพใช่ไหมครับผมส่วนนี้ก็คือเรื่องของ อุปถัมภ์ค้ำชูต่างชาตินะครับและนี่ก็คือลาภลอยนะครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคำทำนายนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะครับยืนยันกันอีกทีกับเขียนคอมเมนต์ด้วยนะครับขอบพระคุณมากสำหรับการติดตามทุกท่าน